สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อลาบครับวัดแหลมตะลุมพุกปี15พิมพ์หลังจดีรุ่นแรกนิยมครับลาบมีขีด ราคา1 1 0 0บาทครับจังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระคอมเบอร์โทร0994848787 099 4848787ครับกดติดตาม youtube ล้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟ b บ o k ล้านพระคอมกดซับตะใครกดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อลาบครับวัดแหลมตะลุมพุกปี15พิมพ์หลังเจดีรุ่นแรกนิยมครับลาบมีขีดราคา1,100บาทครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ